สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงต้นสัปดาห์นี้ก็ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีอดีตพระเณรคำนะคะ ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือข้อหาการพรากผู้เยาว์นะคะ ซึ่งตอนนี้สังคมไทยก็คงให้ความสนใจกันอยู่ และที่สำคัญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังสืบสาวราวเรื่องกันอยู่ด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ถ้าเกิดมีความผิดจริงนะครับนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สังคมไทยของเราต้องทนฟังข่าวผู้หญิงถูกรังแกครับสอดคล้องกับสถิติเรื่องของความรุนแรงทางเพศในสังคมไทยที่นับวันก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะครับ
ค่ะก็มีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นข้อมูลค่ะ
ครับ
จากทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ถึงสถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ โดยจากการที่มูลนิธิเก็บตัวอย่างข่าวความรุนแรงในครอบครัว จากหนังสือพิมพ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน ห้า ฉบับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ เดลินิวส์ มติชนข่าวสดและคมชัดลึก พบว่ามีข่าวเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ข่าวนะคะ
ใน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ข่าวเนี่ยแบ่งเป็นการข่มขืน หนึ่งร้อยสิบสอง ข่าวคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบครับรองลงมาคือข่าวรุมโทรม สิบเจ็ด ข่าวคิดเป็นร้อยละสิบนะครับแล้วก็มีข่าวพยายามข่มขืนจำนวน สิบสี่ ข่าวข่าวอนาจารสิบสอง ข่าวครับแล้วก็รวมถึงข่าวพรากผู้เยาว์ สาม ข่าวคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเก้า และจากสถิติข่าวทั้งหมดนะครับมีการละเมิดทางเพศของคนในครอบครัวเดียวกันร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีของพ่อหรือพ่อเลี้ยงตาพี่ชายนะครับแล้วก็ร้อยละ สามสิบแปดจุดหก มีความสัมพันธ์เป็นคนรู้จักมักจีกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านคนข้างห้องเช่าหรือห้องพักรวมถึงเพื่อนครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์รวมไปถึงกรณีของพระภิกษุสงฆ์ด้วยครับ
ค่ะ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงสถิติในปีเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งในกรณีการพรากผู้เยาว์นั้นก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันค่ะว่า พฤติกรรมแบบไหนถึงจะเข้าข่ายบ้างนะคะ เพราะว่ามีบางครั้งที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเด็กสาวสมัครใจตามมาเองค่ะ เรื่องนี้นะคะจึงมีการแยกการพรากผู้เยาว์ออกเป็นสองประเด็น ก็คือการที่เด็กสาวถูกบีบบังคับ หรือเต็มใจตามฝ่ายชายมาเองนะคะ เรื่องนี้มีคำอธิบายนะคะ อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบแปด และ สามร้อยสิบเก้า ค่ะ
แล้วก็ก่อนอื่นมาดูความหมายของคำว่าพรากนะครับจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับที่คำนี้เนี่ยจะหมายถึงการจากไปพาเอาไปเสียจากแยกออกจากกันเอาออกจากกันซึ่งการพรากผู้เยาว์คือการทำให้เด็กหรือผู้เยาว์เนี่ยครับห่างจากผู้ปกครองไม่ต้องถึงขนาดว่าเดินจูงมือนะครับหรือว่าล่ามกันออกจากบ้านนะครับแค่ว่าโทรชวนออกไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตหรือว่าไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก็คือการพรากแล้วครับ
ค่ะ ส่วนคำว่าผู้เยาว์นะคะ ก็มีการระบุว่าหมายถึงบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ ซึ่งการบรรลุนิติภาวะก็คือต้องมีอายุเต็ม ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ
ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา สาม ร้อยสิบแปด แล้วก็ สามร้อยสิบเก้า ครับที่เป็นการเตือนผู้ใหญ่ทั้งหลายครับว่าถ้าเกิดไม่อยากเสี่ยงติดคุกติดตารางเนี่ยนะครับพยายามอย่าไปข้องเกี่ยวไปข้องแวะกับเด็กหญิงหรือเด็กชายที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้อกฎหมายเหล่านี้กันให้ดีๆนะคะ เริ่มจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบแปด ค่ะ ที่บัญญัติว่าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุระหว่าง สิบห้า ปีนะคะ แต่ว่ายังไม่เกิน สิบแปด ปี ไปจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลค่ะ โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจนะคะ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงสิบ ปี และปรับตั้งแต่ สี่พัน ถึง สองหมื่น บาท ถ้าความผิดตามมาตรานี้ทำเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารผู้กระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หกพัน ถึง สามหมื่น บาทค่ะ
ส่วนในกรณีที่ผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปกับคุณด้วยเนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสิบเก้า ที่บัญญัติว่าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุ สิบห้า แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีไปจากผู้ปกครองไม่ว่าจะเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารจะต้องได้รับโทษเช่นกันโทษที่ว่าเนี่ยมีทั้งจำคุกตั้งแต่ สองถึงสิบ ปีปรับตั้งแต่ สี่พัน ถึง สองหมื่น บาทโดยสิ่งที่หนุ่มๆทั้งหลายต้องพึงระวังไว้ให้ดีเนี่ยนะครับก็คือกฎหมายการพรากผู้เยาว์นี้จะไม่สนใจนะครับว่าเด็กนั้นจะเต็มใจหรือสมัครรักใคร่ไปกับเราหรือเปล่า
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้แต่การพาเด็กสาวไปดูหนังฟังเพลงโดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่นะคะ แล้วก็หายไปจากบ้านเนี่ยหลายชั่วโมง แล้วจึงกลับพากลับมาส่งเนี่ยนะคะ พ่อแม่เขามีสิทธิ์แจ้งข้อหาได้เหมือนกันค่ะ ส่วนในกรณีที่เด็กหนีออกจากบ้านแล้วก็ไปขอนอนบ้านเพื่อนนะคะ ซึ่งพ่อแม่ของเพื่อนก็สองจิตสองใจว่าถ้าเกิดไล่ไปเด็กจะไปอยู่ที่ไหน แต่ถ้ารับไว้ก็กลัวข้อหาพรากผู้เยาว์นะคะ
ครับ
กรณีนี้ค่ะนักกฎหมายระบุชัดนะคะว่าไม่เข้าข่ายการพรากผู้เยาว์เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้พรากเด็กมานะคะ
ข้อสังเกตที่ทางนักกฎหมายระบุกันเอาไว้นะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นการฉุดกระชากลากถูหรือว่าเป็นลักษณะของการลักพาตัวไปครับก็ถือว่าเป็นการพรากได้เช่นกันถึงแม้ว่าตัวของเด็กเองจะเต็มใจเนี่ยนะครับกฎหมายนั้นต้องการให้มีการให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องของการที่ว่ามีการแยกเด็กออกจากผู้ปกครองหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ส่วนในผู้กระทำผิดก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่เสมอไป เป็นเด็กๆก็อาจจะโดนข้อหานี้ได้เหมือนกันนะคะ
ก็รู้กันไว้เป็นความรู้ด้วยนะครับมาถึงขยายคลิปของเราวันนี้นะครับจะพาไปกันที่กรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาครับแต่ว่าวันนี้จะขอไม่เกริ่นว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เรียกว่าจับตาดูกันไว้ดีกว่านะคะห้ามกระพริบตากันเลยไปชมกันค่ะ
ครับ ดูคลิปของเราวันนี้ครับเหตุเกิดเนี่ยครับหลังจากฝนตกหนักมาติดต่อกันหลายชั่วโมงครับก็มีน้ำขังอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ข้างบนก็เป็นรถติดนะคะ
ครับ เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
ด้านขวา โอ้โห อะไรคะนั่น
คลื่นมาเลยครับ
โอ้โห
หลายคนคิดว่าเป็นสึนามินะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือรถไฟนะครับ
รถไฟ
ที่มาตามปกติเลยนะครับตามรางแต่ว่าพอดีมีน้ำขังอยู่เยอะมากนะครับแล้วประเด็นก็คือมีคนที่ไปรอข้ามทางรถไฟอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดผู้ชมสังเกตดูกางร่มกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็แต่งตัวพร้อมจะไปทำงานเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกสิ่งหยุดนิ่งเป็นปกตินะคะและแล้วก็
เออ เนี่ยครับ
โอ้โห
คลื่นเลยครับ
มองแวบแรกเหมือนสึนามิจริงๆนะคะ มาแรงมาก
เนี่ยครับคนอยู่ในรถก็รอดตัวไปครับแต่ว่าถ้าเกิดยืนกันอยู่ตามริมๆเนี่ยครับเปียกครับโชกเลยครับ
ค่ะ เรียกว่าแหวกน้ำมาเลยนะคะ
อืม
โอ้โห
หลังจากนั้นทุกคนก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ
ตามปกติ
ต้องเดินข้ามทางรถไฟไปทำงานกันเนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ในชั่วโมงเร่งด่วนด้วยครับ คนเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็นะครับ เปียกปอนกันไป
ก็ถ้าเกิดว่ายืนรอรถเมล์ริมทางแล้วน้ำสาดนี่ถือว่ายังน้อยนะคะ เจอแบบนี้เข้าไป
ใช่ครับ